ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน 5 คู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่ฟูแล่มเจอกับเชลซีครับกันโชเซียอิตาลี 3 คู่นะครับโตริโน่เจอกับเวโรน่าครับซัสเซาโล่เจอกับมอนซ่าแล้วก็คู่ดึกครับเป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าครับเจอกับทีมบ๊วยอย่างกายารี่นะครับลาลิกาสเปน 1 คู่ครับหยิบยกกันขึ้นมาครับตี2ตรงลาสพามัสกับเซลตาบิโก้คู่นี้มันแน่นอนนะครับทั้งหมด 5 คู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลามารับทางด้านของทีเด็ด VP จังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับก็สามารถแอดไลน์กันมาสอบถามได้ที่ LINE แอดนะครับ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับคู่ที่ให้มาวันนี้ 5 คู่นะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฟูแล่มครับเจอกับทางด้านของเชลซีเตะกันตี2ตรงนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในการอุ่นเครื่องครับเชลซีชนะไป 2-0 ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านเชลซีครับ 0-0 นะครับบ้านฟูแล่มเนี่ยฟูแล่มชนะไป2-1 มีใบแดงด้วยนะครับเจอมา 10 นัดหลังเนี่ยฟูแล่มชนะไป1ครับเสมอ1เชลซีชนะได้ถึง 8 นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไป 10 นัดฟูแล่มทำเงินไป3ครับเจ้าไป2เชลซีทำเงินไปถึง 5 นัดนะครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ6ครับทางด้านของฟูแล่มครับสำหรับสถิติส่วนตัวนะครับฟูแล่มเนี่ยช่วงหลังเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนัดล่าสุดเอาชนะนอริชซิตี้มาได้ในลีกคัพนะครับ2-1 ก่อนหน้านั้นไปยันเสมอกับคริสตัลพาเลซมาได้ 0-0 ครับชนะลูตันทาวน์ครับ1-0 ในบ้านนะครับแพ้แมนซิตี้ 5-1 เสมอสเปอร์นะครับในลีกคัพแล้วก็เอาดวลจุดโทษเอาชนะมาได้นะครับเสมออาร์เซนอลได้ด้วยนะครับทีมจากลอนดอนเนี่ยก็กินฟูแล่มยากแหละครับสถิติ 20 นัดนะครับฟูแล่มครับชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 12 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 7 ก็เป็นอีกหนึ่งทีมรองนะครับที่ทำเงินได้ต่อเนื่องครับสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นัดหน้าฟูแล่มเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับทางด้านของเชลซีบ้างครับเรียกความมั่นใจมามหาศาลทีเดียวกับนัดล่าสุดที่ชนะไบรตันไปนะครับ1-0 ในลีกคัพนะครับก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป 1-0 ครับเสมอบอร์นมัธนะครับแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านครับชนะวิมเบิลดันชนะลูตันนะครับแพ้ให้กับเวสต์แฮมแล้วก็เสมอลิเวอร์พูลสถิติ 20 นัดเชลซีชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 7 ครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 1 แพ้ไป 11 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับนัดหน้าเชลซีไปเยือนเบิร์นลีย์ครับผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยอยู่กันค่อนข้างที่จะครบครับทีมเยือนยังต้องรอลุ้นอาการบาดเจ็บของเอ็นคุนคูแจ็คสันเจริสเจมนะครับรวมถึงทางด้านของลาเวียด้วยนะครับกองหลังอย่างทางด้านของชาโลบารวมถึงโฟฟาน่าด้วยนะครับที่เหลือก็โอ้โหเรียกกันว่าอยู่โรงพยาบาลกันเพียบครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของเชลซีครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งลูกครับต่อขาดทีเดียวนะครับหลังจากที่ นัดล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาเหนือทางด้านของไบรตันได้ครับรวมถึงทางด้านของสถิติเจอกับทางด้านของฟูแล่มเนี่ยเชลซีเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่คู่นี้ครับเหลาร้อยหลายังมองว่าทางด้านของฟูแล่มเล่นในบ้านถือว่าแพ้ยากครับนัดนี้เนี่ยเจอกันในอาจจะเป็นไกลๆกับดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าทางด้านฟูแล่มครับเล่นในบ้านวันนี้เนี่ยมีมุมที่จะเสมอค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่ฟูแล่มครับราคาครึ่งลูกครับน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับกันโชเซียอิตาลีนะครับโตริโน่เจอกับทางด้านของเวโรนาคู่นี้เจอกันจบเสมอส่วนมากครับ1-1เนี่ยมีกันถึง6นัดนะครับ5นัดเลยทีเดียวนะครับเจอมา10นัดเนี่ยโตริโน่ชนะไป3ครับเสมอกัน6นัดนะครับเป็นสกอร์ 1-1 ซะ4นัดนะครับแล้วก็สกอร์ 3-3 แล้วก็สกอร์ 2-2 นะครับทางด้านของเวโรนาชนะได้1นัดครับนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านของโตริโน่ไปเยือนชนะได้1-0ในทางด้านของกันโชซีอานะครับสถิติ10นัดเปิดแฮนดิแคปมาโตริโน่ทำเงินไป3ครับเจ้าไป1แล้วก็ทางด้านของเวโรนาทำเงินไปถึง6นัดนะครับสกอร์ต่ำ3สกอร์สูงถึงสกอร์สูง3ครับสกอร์ต่ำ7นะครับส่วนมากเจอกัน7นัดหลังต่ำทั้งนั้นนะครับยิงไม่เกิน2ลูกนะครับสกอร์สุดฮิตครับอย่างที่ได้เรียนไว้ครับ 1-1 แล้วก็ 1-0 นะครับมาดูสถิติกันบ้างครับโตริโน่ครับนัดล่าสุดไปเยือนลาซิโอนะครับแพ้ไป 2-0 ก่อนหน้านั้นเสมอโรม่าครับ1-1แพ้ชนะซาแลนิตาน่าครับชนะเจนัวแพ้กับเอซีมิลานเกมเยือนนะครับเกมในบ้านยังหายห่วงอยู่ครับเปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครแต่เกมเยือนแพ้ไปแล้ว2นัดนะครับสถิติ20นัดชนะ9เสมอ6แพ้5ครับเปิดตลาดไป20นัดทำเงินไป8เจ้าไป2แพ้ไป10สกอร์สูง7สกอร์ต่ำ13นะครับทางด้านของเวโรนาบ้างครับนัดล่าสุดครับเกือบจะได้แต้มสำคัญนะครับแพ้กับอาตาลันตาอย่างวุดวีดครับ1-0ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ให้กับเอซีมิลานครับเกมเยือน 1-0 เสมอโบโลญญาครับแพ้ซัสซูโลไป 3-1 ชนะโรม่านะครับแล้วก็ชนะเอมโปลี2นัดเปิดฤดูกาลมาออกตัวแรงพอสมควรแต่ช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะแผ่วเลยครับสถิติ 20 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 9 ครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 10 ครับแพ้ไป 10 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ9นะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของโตริโน่นะครับเปิดราคามาขาดทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำขาวนะครับสกอร์สูง2ลูกเต็มน้ำขาวเช่นกันค่อนข้างที่จะยากครับคู่นี้จบเสมอแล้วก็อาจจะเป็นทางด้านของโตริโน่ในบ้านนะครับเฉือนชนะได้1-0มุมเสมอมีเยอะมากกว่านะครับคู่นี้แต่ก็ยังเชื่อว่าชาวเกาะวันนี้ครับร่วมแรงร่วมใจกันแน่นอนครับสำหรับโตริโน่คู่นี้ยังมองว่าโตริโน่อาจจะเฉือนเอาชนะได้นะครับในวันนี้ครับให้ต่อโตริโน่ครับราคาครึ่งลูกน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับกันโชซีอาอิตาลีนะครับซัสโซโลวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของมอนซ่านะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของมอนซ่าครับเอาชนะไปได้ครับ2-1ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของมอนซ่าเสมอกับซัสโซโลในบ้านของมอนซ่าครับบ้านของซัสโซโลนัดล่าสุดก็เป็นมอนซ่าชนะได้นะครับทางด้านของ สถิติของซัสซูโลนะครับผลงานค่อนข้างที่จะดีครับปราบทีมใหญ่มาอย่างอินเตอร์มิลานกับยูเว่เลยครับ2นัดล่าสุดนะครับชนะอินเตอร์มิลาน 2-1 ชนะยูเว่ในบ้านครับ4-2นะครับผลงานโดดเด่นมากครับซัสซูโลมี6ประตูครับสำหรับ2นัดที่ผ่านมาสถิติ10นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ2แพ้5ทางด้านของมอนซ่าบ้างครับจอมเสมออยู่แล้วนะครับ2นัด3นัดล่าสุดครับเสมอทั้งนั้นนะครับเสมอโบโลญญานัดล่าสุด 0-0 เสมอลาซิโอเกมเยือนนะครับ 1-1 เสมอเลเช่ครับ1-1แพ้ให้กับอตาลันตานะครับชนะเอมโปลีชนะแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานนะครับสถิติ10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ4แพ้3นะครับไปดูราคาทางด้านของราคารองเนี่ยอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับสำหรับซัสซูโลค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวสกอร์สูง3ลูกเต็มน้ำลบ10คู่นี้ยังมองว่าทางด้านของซัสซูโลครับหลังจากที่ฟอร์มร้อนแรงมาเล่นในบ้านนะครับแต่ราคาครับมันไม่ค่อยจะคล้องจองกับฟอร์มเท่าไหร่นะครับแต่คู่นี้เนี่ยก็ยังเชื่อว่าทางด้านของมอนซ่าครับวันนี้น่าจะหักปากกาเซียนได้ครับเพราะงั้นคู่นี้ขออนุญาตตามราคานะครับให้รองที่มอนซ่าครับราคาปอหรือครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับกันโชชาอิตาลีนะครับฟิออเรนติน่าครับวันนี้เจอกับทีมบ๊วยอย่างกายารี่นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของกายารี่เสมอกันไป1-1ครับก่อนหน้านั้นฟิออเรนติน่าชนะได้ถึง 3-0 ในบ้านนะครับเจอกันมา10นัดหลังครับฟิออเรนติน่าชนะไป3ครับเจ้ากันไป4นัดทางด้านของกายารี่ชนะไป3นัดนะครับยังเท่ากันอยู่นะครับในทางด้านของสถิติแต่ทางด้านของแฮนดี้แคปเปิดมา10นัดเนี่ยฟิออทำเงินไป4ครับกายารี่ทำเงินไปถึง6นัดนะครับนัดล่าสุดเจอกันที่กินแฮนดี้แคปได้ก็เป็นทางด้านของฟิออครับชนะได้ไปถึง3-0นะครับผลงานกันบ้างครับฟิออเรนติน่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับแพ้ไป1นัดในลีกนะครับแล้วก็แพ้ในคอนเฟอเรนซ์ลีกไป1นัดนะครับนัดล่าสุดเสมอโฟรซิโนเน่ไป1-1ครับก่อนหน้านั้นเอาชนะอูดิเนเซ่ไปได้ครับ2-0ในลีกที่ชนะเนี่ยชนะอาตาลันตาครับแพ้อินเตอร์มิลานถึง 4-0 นะครับสถิติ20 นัดชนะ10เสมอ5แพ้5ครับเปิดตลาดไป19นัดทำเงินไป9เจ้าไป1แพ้ไป9สกอร์สูง13สกอร์ต่ำ7ครับนัดหน้าเจองานยากต่อเลยนะครับทางด้านของฟิออเรนติน่าลงเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับกับเฟเรนวารอสซี่นะครับพักค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะครับมาดูทางด้านของกายารี่บ้างครับ2นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับแพ้เอซิมิลานไป 1-3 แพ้อาตาลันตาไป 2-0 นะครับเสมอกับอูดิเนเซ่ 0-0 นะครับทีมท้ายตารางเจอกันนะครับยิงกันไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ก่อนหน้านั้นก็แพ้โบโลญญาแพ้อินเตอร์มิลานครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 4 นะครับก็ที่ชนะเนี่ยเก็บมาตั้งแต่ดิวิชั่น 2 เลยครับแล้วก็มาอุ่นเครื่องนะครับพอมาเป็นการโชซีอาร์เนี่ยแพ้เยอะพอสมควรนะครับแฮนดี้แคปเปิดไป 18 นัดทำเงินไป 9 ครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 7 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับนัดหน้ากายารี่เจอโรม่างานหนักต่อเนื่องครับกายารี่ในช่วงนี้ครับคู่นี้ไปดูราคาต่อเป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าครับเปิดมา 1 ลูกเต็มน้ำบวก 10 ราคารองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำล้นเลยนะครับน้ำค่อนข้างที่จะกระโจนไปหน่อยครับสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งน้ำขาวคู่นี้ยังมองว่าม่วงมหาการเล่นในบ้านน่าจะเก็บ3แต้มได้ครับลุ้นกันที่เม็ดที่2ไม่น่าจะยากเตรียมความพร้อมที่จะเล่น คอนเฟอเรนซ์ลีกกับทางด้านของเฟเรนวารอสซี่ด้วยนะครับเจอทีมท้ายตารางแบบนี้มันต้อง 3 แต้มเท่านั้นครับสำหรับฟิออเรนติน่าเพื่อที่จะลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังให้ต่อที่ฟิออเรนติน่าครับราคา 1 ลูกเต็มน้ำบวก10ก็ยังสวยอยู่น้ำอาจจะขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับรอกันได้ครับไปปิดท้ายกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับวันนี้ลาสพามัสเจอกับทางด้านของเซลตาบิโก้ท้ายตารางเจอกันนะครับคู่นี้เจอกันทีไรใบแดงกระจายทุกทีนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของเซลตาบิโก้ชนะไปได้ครับ2-1ในบ้านของเซลตานะครับบ้านของลาสพามัสเป็นทางด้านของเซลตาบิโก้ครับชนะได้5-2แต่ย้อนสถิติกันไปไกลพอสมควรครับย้อนกันไปปี 2018-2017 นู่นเลยหลังๆเนี่ยไม่ค่อยจะได้เจอกันเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยหรือบอลใน ลีกนะครับปีนี้ก็วนมาเจอกันนะครับ10 นัดหลังที่เจอกันครับลาสพามัสชนะไป4ครับเสมอกันไป2นัดเซลตาบิโก้ชนะไป2ชนะไป4นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไป10นัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของลาสพามัสทำเงินได้ถึง6นัดครับเซลตาบิโก้ทำเงินได้4นัดสกอร์สูงทั้งหมด10นัดครับมีประตูเกิน3ลูกทุกนัดนะครับสำหรับคู่นี้ยิงกันกระจายครับผลงานก่อนนะครับทางด้านของลาสพามัสนัดล่าสุดแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป 2-0 ครับก่อนหน้านั้นเอาชนะกรานาดาได้นะครับ1-0เกมเยือนยังมีปัญหาในบ้านยังพออุ่นใจได้นะครับในบ้านนัดล่าสุดเก็บ3แต้มได้ก่อนหน้านั้นยังไม่แพ้ใครในบ้านนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาสำหรับลาสพามัสน่าสนใจทีเดียวสำหรับมุมนี้นะครับแต่เกมเยือนครับแพ้รวดนะครับแล้วก็ยิงไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับเกมเยือนของลาสพามัสสถิติ20 นัดครับชนะ5เสมอ8แพ้7แฮนดิแคปเปิดมา19 นัดทำเงินไป7เจ้าไป3แพ้ไป9สกอร์สูง3สกอร์ต่ำ17ครับนัดหน้าลาสพามัสไปเยือนบียาริวครับมาดูทางด้านของเซลตาบิโก้บ้างครับนัดล่าสุดเนี่ยเอาตัวรอดมาได้ครับเกือบไม่รอดนะครับลูกทีมของเบนิเตสนัดล่าสุดเสมอกันไปกับอาราเบสครับ1-1โดนใบแดงด้วยนะครับเอาตัวรอดไปได้ครับเล่นในบ้านก่อนหน้านั้นพลิกแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป3-2ครับนำก่อนถึง 2-0 นะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับมายอร์กาครับชนะอาเมเรียนะครับแพ้มาดริดแพ้ เสมอเรอัลโซเซตแล้วก็แพ้โอซาซูน่าในบ้านนะครับเกมเยือนยังไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่รวมถึงเกมในบ้านด้วยนะครับสถิติ20 นัดครับชนะ7เสมอ3แพ้10เปิดตลาดไป19นัดทำเงินไป7แพ้ไป12สกอร์สูง8สกอร์ต่ำ12ครับนัดหน้าเซลตาบิโก้เจองานยากต่อครับเจอกับทางด้านของเกตาเฟ่ด้านของเจ้าบ้านวันนี้ครับลาสพามัสยังต้องรอเช็คความฟิตของอันเบิร์ตมิลเลอร์นะครับกองหน้าตัวหลักรวมถึงทางด้านของฟาบิโอกอนซาเลสกองกลางอีกหนึ่งคนด้วยนะครับทางด้านของเซลตาบิโก้วันนี้มากันเต็มทีมครับหลังจากที่ได้บทเรียนกับทางด้านของบาซ่าแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านของการโดนแบนกับอาราเบสมา1คนนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูครับลูกทีมของเบนิเตสจะฮึดสู้กันยังไงนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของเซลตาบิโก้เป็นรองครับลาสพามัสเปิดมาต่อเลยนะครับอยู่ที่ราคาเสมอน้ำขาวครับสกอร์สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำเต็มครับ2ลูกเต็มน้ำบวก10คู่นี้สกอร์สูง2ลูกมีแน่นอนนะครับให้สกอร์สูงไว้ก่อนนะครับสำหรับราคารองนะครับราคาปปน้ำล้นนะครับของลาสพามัสคู่นี้ยังมองว่า กระดูกมันค่อนข้างที่จะคนละเบอร์เลยครับทางด้านของลาสพามัสเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยมาเจอทางด้านของเซลตาบิโก้ช่วงหลังชนฝาด้วยครับเก้าอี้ของเบนิเตสช่วงนี้ยังสั่นๆอยู่นะครับสำหรับขาเก้าอี้นะครับก็ยังต้องรอลุ้นอยู่ว่ามันจะต้องเก็บ3แต้มแล้วก็ผลักดันขึ้นไปอยู่เหนือกลางตารางให้ได้นะครับสำหรับเซลตาบิโก้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังมองว่าศักยภาพของเซลตาบิโก้มีดีกว่าเหนือกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เซลตาบิโก้ครับราคาเสมอหรือราคาปปน้ำสวยครับให้ต่อสกอร์สูงไปที่2ลูกเต็มด้วยนะครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้5คู่ครับทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฟูแล่มเจอกับเชลซีคู่นี้ยังมองว่าเจ้าบ้านครับไม่น่าจะแพ้ในนัดนี้นะครับเชลซีถึงแม้ว่าเกมนัดล่าสุดฟอร์มดีครับคู่นี้ซื้อฟอร์มของฟูแล่มซื้อความเหนียวครับให้รองที่เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มครับราคาครึ่งลูกนะครับคู่ต่อไปโตริโน่กับเวโรน่านะครับเช้าก่อนวันนี้เปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกครับราคาไหลลงอยู่เหลืออยู่แค่ครึ่งลูกเท่านั้นแต่ก็ยังเชื่อว่าโตริโน่วันนี้เนี่ยท่ามกลางกองเชียร์ที่หนุนหลังอย่างหนาแน่นเล่นในบ้านขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โตริโน่ครับราคาครึ่งลูกนะครับคู่ต่อไปครับซัสโซโลกับมอนซ่าคู่นี้ราคาแปลกนะครับเป็นทางด้านของซัสโซโลเนี่ยเปิดต่อมาแค่ราคาปปเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าฟอร์ม2นัดล่าสุดเนี่ยสุดดีเลยนะครับบอลจะเข้ามันต้องต่อเยอะกว่านี้นะครับสำหรับซัสโซโลรอเช็คราคากันอีกทีนึงครับก่อนเตะนะครับถ้าไหลไปถึงครึ่งควบลูกนี่ไปต่อเลยนะครับแต่ถ้าราคานี้ครับขอซื้อราคาครับคู่นี้ให้รองที่มอนซ่าครับราคาปปหรือครึ่งลูกครับอีกหนึ่งคู่ครับฟิออเรนติน่าม่วงมหาการวันนี้เจอกับทีมบ๊วยใหม่ๆอย่างกายารี่นะครับเพิ่งจะหล่นไปบ๊วยนะครับสำหรับกายารี่ฟิออเรนติน่าเปิดต่อมาที่ลูกควบลูกครึ่งครับคู่นี้ทางด้านของฟิออ3แต้มมันต้องมีครับลุ้นเพื่อที่จะเล่นบอลยุโรปเลยครับปีนี้ครับฟิออเรนติน่านะครับถือว่าวัดกันเทียบกันแล้วเนี่ยทีมหัวตารางเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ก็มีโอกาสสำหรับฟิออครับที่เก็บ3แต้มในวันนี้ครับเพราะงั้นคู่นี้ให้ต่อที่ฟิออเรนติน่าครับราคา1ลูกเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งครับลุ้นกันที่เม็ดที่2น่าจะง่ายกว่าครับคู่สุดท้ายครับลาสพามัสกับเซลตาบิโก้เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างลาสพามัสนะครับเปิดต่อมาที่ราคาเสมอถึงราคาปปเลยนะครับราคาค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงมาทางด้านของเจ้าบ้านแต่ทางด้านของคุณภาพผู้เล่นรวมถึงทางด้านของการจัดการทีมเนี่ยเซลตาบิโก้ดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าเซลตาบิโก้ครับน่าจะทำเงินได้ครับอาจจะกินหูมาสักข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เซลตาบิโก้ทีมเยือนไม่น่าจะแพ้ในนัดนี้ครับราคาปปหรือราคาเสมอนะครับสกอร์สูงทดกันไว้ด้วยนะครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้5คู่นะครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาใน YouTube Channel ครับกดติดตามแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการมาของเราทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับสนใจที่จะเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันกับเรารับทีเด็ด VIP บอลเต็งบอลสเต็ปนะครับมีให้กันทุกวันนะครับสามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้ที่ @ ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลาจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้รับตังครับสวัสดีครับ